ท้ายใครวิน สุดท้ายใครวิน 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 สรุปมาเลยแล้วกันนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับ ภาพรวมทั้งหมดจาก fight card ผมสรุปมาแล้วว่าคนวินตามนี้เลย แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่า แชมป์โลกของเราเนี่ย นะครับ ที่เข็มขัดร่วงไปแล้วหนึ่งคนเนี่ย นะหนึ่งในสองคนนี้จะรักษาเข็มขัดไว้ได้หรือเปล่านะครับไอ้สิต้องบอกว่าหนึ่งใน หนึ่งเดียวคนนี้นะครับโรมันเนี่ยจะยังรักษาเข็มขัดได้หรือเปล่าและ ทางด้านลิเกียนเออร์เซลเนี่ยจะชนะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไว้ลายแชมป์กันหน่อยแล้วกันนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ highlight topic คือสองคนนี้ที่เหลือนักชกไทยคือมาต่อยเพื่อเป็นการร่วมรายการในศึก ONE Fight Night เพียงเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่ารถผ้าป่าผมจะคว่ำหรือจะแหกโค้งอีกหรือเปล่าจะเป็นคันที่สองหรือเปล่านะครับก็ขอให้สักหนึ่ง หนึ่งคู่ในนี้ละกันชนะนะครับเพื่อเป็นการกู้หน้าไว้ล่วงหน้านะครับหรือวันพรุ่งนี้ผมจะวิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้วันที่ห้า เจ็ดนาฬิกาตรงนะครับ ตั้งแต่เช้า แหกตาตื่นมาดู ONE Fight Night ด้วยกันนะครับพี่ รู้มือนะครับเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเอาเป็นว่า อวยซิบหายสุดท้ายใครวิน อี พี นี้กับศึก ONE Fight Night สามสิบ พี่ๆเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมองต่างกับผมหรือเปล่าหรือคิดเห็นเหมือนผมอย่าลืมนะครับกด